สวัสดีครับชาวกัดก้าทุกคนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาแสงก่อนสวัสดีครับทุกคนครับก็ตอนนี้อยู่กับพี่ต้นนะครับตอนนี้พี่ต้นก็จะพามาเที่ยวน้ำตกธารารักษ์นะทุกคนก็ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านพี่ต้นเองก็ขับรถประมาณเกือบยี่สิบโลได้นะครับ ก็ไกลอยู่นะโอเคเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นน้ำตกเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเลยนะไฮไลท์ที่นี่คือเมื่อก่อนเนี่ยที่พี่ต้นมามันจะมี คล้ายๆเหมือนจักรยานน้ำแต่คือหลายปีแล้วที่เขาออกไปหนุ่มสาวก็จะมาเที่ยวที่นี่กันนะครับก็เราก็จะมาจับจ้องมองอะไรเงี้ยไม่ดีนะครับอย่าทำตามนะครับก็โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปให้อาหารปลาก่อนดีกว่าก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับไปสวัสดีครับ อันนี้อันละเท่าไหร่นะครับ
สิบบาทครับ
สิบบาทอันนี้กี่อันครับหมดนี่
เอาหมดได้เลยเหรอ
ผมผมเอาหมดตะกร้าเลยครับ
ตะกร้าตะกร้าไปด้วยไหม
อ๋อ ได้ได้ครับผมยืมก่อนได้ใช่ไหม
สี่ หกแปด สิบสองอันเอาเอาร้อยเดียวครับ
อ๋อแม่ค้าใจดีให้ร้อยนึงนะครับ
ครับ
เขาเห็นเราไม่ค่อยมีตังค์ไง
เขาเห็นเรามีตังค์เยอะ
<laughs> ขอบคุณครับหนึ่งร้อยนะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับขอนั่งแกะก่อนเดี๋ยวเราจะไปให้ปลากัน อะไรนะครับ อ๋อช่องต้นกัดก้าครับ ลองพิมพ์ไปว่าพี่ต้นก็ที่เด็กที่ใส่ชุดม้งครับก็ได้แล้ว โอ้มี เอฟ ซี ขอติดตามอีกคนหนึ่งแล้วครับดีใจดีใจดีใจไปเดี๋ยวเราแกะพลาสติกออกก่อน ยังไม่ทันได้แกะเลยทุกคนดูดิ ต้มยำได้เลยเนี่ย ฝั่งนู้นก็เยอะนะฝั่งนู้นจะเป็นพวกปลาคาร์ฟปลาอะไรอย่างงี้ดูดิเหมือนมันรู้อะว่าคนจะเอาอาหารให้มันอะเราแกะออกเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปให้ปลาเลยนะครับ ร้อยหนึ่ง มีตังค์ติดตัวมาร้อยยืมตะกร้าแม่ค้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตะกร้าเนี่ยซ้อนปลาแล้วก็เอากลับบ้านไปฝากแม่ จริงๆก็มาบ่อยแล้วนะ ที่นี่แต่แบบไม่ได้มาถ่ายสักทีเลย ปลาตัวใหญ่มาก เฮ้ยเหมือนมันรู้ว่าว่ามีคนอะขอดนตรีแบบตื่นเต้นตื่นเต้นสามสองเราจะเทหมดเลยนะสามสองหนึ่ง โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห โหดูปลาดิปลาดุกแบบตัวโคตรใหญ่อะ ร้อยหนึ่งหมดแล้ว ร้อยหนึ่ง อ่าอันนี้เป็นบริเวณกลางสะพานนะทุกคน ไม่หนาวละร้อนไม่รู้ทำไมร้อนแต่น้ำไม่ค่อยมีนะ ดูดิ น้ำน้อยมาก แต่น้ำตรงนี้เยอะแต่ตรงนู้นอะลงมาน้อยเห็นปะปกติมันจะฝั่งนี้จะมีด้วยแล้วก็ฝั่งนี้จะมีด้วยอ๋อมีเด็กเล่นน้ำด้วยครับพี่ต้นก็เคยมาเล่นนะครับ อ๋ออันนี้เป็นสระสำหรับเด็กทุกคนถ้าเกิดใครมาก็ก่อนขึ้นทางน้ำตกทางนี้ ซ้ายมือจะเป็นสระสำหรับเด็กให้เล่นได้ ก็ถามว่าขึ้นไปทำไม ข้างบนมีแบบคล้ายๆเหมือนเป็นเป็นวัดหรือเป็นเจดีย์อะไรอย่างนี้สักอย่างนะทุกคนก็ ทางขึ้นไปก็ ไม่ไกลนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลกะไม่ถูก ถ้าเกิดใครไปใครมาก็แวะมาดูนะครับ ระหว่างทางก็ร่มรื่นเย็นๆร้อนๆเป็นบันไดเหล็กขึ้นไปแบบนี้โอ้บันไดถี่มาก ดูดิ เกลียดการขึ้นบันไดมาก มันขึ้นสูงไง ตอนขึ้นนี่แทบตาย ตอนลงเนี่ย แป๊บเดียว เออ ดีนะ ซื้อน้ำมาแล้วอยู่ในกระเป๋า เพราะเคยมา แล้วก็เคยมีประสบการณ์ด้วยว่าขึ้นไปข้างบนแล้วหิวน้ำ ขึ้นมานี้เดียวเดือดมากนะ โอ้โห ลืมไปว่ามันมีซ้ายขวาด้วย ไม่รู้สึกเย็นเลย ร้อน ระหว่างทางก็ จะมีภูเขาอยู่ข้างๆนะทุกคน อย่าหาวตามนะ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวแบบเต็มที่อะ ข้างๆภูเขาเนี่ยมัน มันจะมีไอความเย็นออกมา มันมีไส้โค้ง มันมีไส้โค้ง มันมีซ้ายโค้ง มันมีซ้ายซ้ายหรือซ้ายวะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ต้นด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจการทำคลิป ใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูว่า แถวบ้านพี่ต้นนะ สถานที่ท่องเที่ยวมีเยอะพยายามจะเก็บให้หมดนะช่วงนี้ก็มาคนเดียวไปก่อนนะทุกคน เพื่อนติดธุระนะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย อะไรเงี้ย อันนี้คือระหว่างทาง โอ้โห โอ้โห เมื่อไหร่ที่นี่จะเจริญเนาะแล้วก็แบบทำเป็นลิฟต์หรือบันไดเลื่อนขึ้นไปยังไงก็ช่วยบริจาคมาที่น้ำตกธารารักษ์ด้วยนะครับจะได้มีลิฟต์ขึ้น บันไดเลื่อนจะได้ไม่ต้องเดินหรือไม่ก็กระเช้าเป็นรถเครนอะเหมือนให้คนเงี้ยแล้วก็ยกปื๊ดขึ้นเงี้ยเหมือนจะมีงูอยู่ในซอกเขาด้วยอะมันกินค้างคาวหรือเปล่านะขยะเพียบ ใครไปใครมาก็ รักษาความสะอาดด้วยนะครับที่นี่จะได้อยู่กับเรานานๆจะได้ดูแบบสะอาดตา ดูบันได โคตรชันอะดูดิ กูมาทำไมวะเนี่ยกูมาทำไมวะเนี่ยเพื่อท่านผู้ชม เราจะ อ๋ออ๋ออ๋อเตะเตะอ๋ออ๋อ หัวเข้าเตะเหล็ก เจ็บ ไปก็ค่อยขึ้นไประวังตกด้วยนะครับถ้าใครไปใครมา ต้องถอยหลังขึ้นนะง่ายกว่า นะ ค่อยๆขึ้น อย่าไปรีบ ดูการก้าวขาดิ เนี่ย โคตรสูงอะ ก็ค่อยจับนะครับถ้าใครมานะระวังร่วงด้วยนะครับ นึกถึงความปลอดภัยด้วยนะครับถึงแล้ว ถึงแล้ว กูจะตายแล้ว ขึ้นมาก็เป็นเจดีย์อยู่ข้างบนทุกคนแล้วก็มีวัดโหลมพัด ฟิน โหดูดิครับ ขาลากละ ตรงนี้มีถ้ำเมาคีอยู่นะครับ เมาคีล่าสัตว์ อยู่ตรงนี้ เฮ้ย มันปิดไปแล้วอ่ะ เมื่อก่อนนี้มันเป็นรูลงไปเลยนะ แต่ตอนนี้มันปิดไปแล้วอ่ะ พี่จนพี่ พูดผิดอ่ะ พี่ต้นจำได้ว่าตรงนี้มันมีแผ่นดินแยกเราไปดูกันว่า มันพังไปแล้วหรือยัง นี่นะครับวิวข้างบนนะครับ ตรงนี้พี่ต้นพี่ต้นตรง ตรงเนี้ยพี่ต้นเคยถ่ายรูปเคยขึ้นมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูไง ดูข้างบนนะโหแต่ข้างบนนี่รู้สึกร้อนมากใกล้พระอาทิตย์จัดแหละ หน้าฉัน เนี่ยเวลาลงปุ๊บน่าจะมี zipline แบบ ลงมาเลยทีเดียว ไม่ถึงนู่นล็อกตกอยู่ตรงเนี้ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ต้นด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ